สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลานจอดรถกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นลานจอดรถนะคะ ก็จะเป็นม้าจักรยานแล้วก็สเก็ตบอร์ดค่ะ ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นทีวีเป็นการ์ตูนนะคะ แล้วก็เป็นโซฟาสองโซฟาแล้วก็จะเป็นโต๊ะกลางค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็น พรมเช็ดเท้าก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เตียงนอน ก็ใต้เตียงก็เป็นกล่องของค่ะของใส่ของ ออกยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้าไม่แท้ทั้งหมดนะคะ เป็นรองเท้าบูทอะไรต่างๆค่ะ บูทสั้นบูทยาวค่ะ ขอ มันเอาออกยากนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาออกแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ก็เปิดได้นะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาผ้านะคะ เป็น น้ำหอมนะคะ แล้วก็เป็นกระจกค่ะ ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราขอเก็บแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงลิ้นชักกันเลยค่ะ นี่คือของตกแต่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นถุงเท้าซานต้านะคะ อันนี้เป็นรองเท้าแท้ทั้งหมดนะคะ เรามาดูลิ้นชักอันนี้กันเลย ลิ้นชักอันนี้นะคะ ก็จะเป็น มาดูบนลิ้นชักกันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นกระจกแล้วก็หวีนะคะ อันนี้ก็เปิดได้ก็จะเป็นเครื่องประดับของแท้ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นเครื่องประดับของไม่แท้ทั้งหมดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นชุดบาร์บี้ค่ะ เปิดยากนิดนึง เอ้ย แล้วเนี่ยมันติดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปิดสุดแล้วนะคะ ก็เป็นชุดบาร์บี้นะคะ เรามาดูโต๊ะเครื่องแป้งกันเลย นี่คือลิ้นชักกันนะคะ อุ้ย เปิดยากนิดนึง อุ้ย เปิดยากมากเลย โอเคค่ะ อันนี้เป็น น้ำหอมกิฟต์อะไรต่างๆค่ะ เป็นหวี เป็นครีมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ นี่เป็นห้องครัวนะคะ ก็เปิดได้ค่ะ ตู้ก็เปิดได้นะคะ ก็เป็นเครื่องปั่นแล้วก็หม้ออันนี้ค่ะ เป็นกาน้ำ เป็นเกลือ แล้วก็เป็น นี่คือเกลือนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันค่ะ ก็เราอาจจะพูดเร็วไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นเตาอบนะคะ ส่วนนี้เป็นเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สนี่เตาแก๊สนะคะ นี่ก็กดได้ค่ะ นะคะ ก็ นี่คือพวกหม้อกระทะแล้วก็เป็นตะหลิวนะคะ อันนี้เป็น ถาดนะคะถาด เนี่ยค่ะถาด อันนี้เป็นที่กดน้ำนะคะ ส่วนนี้คือ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็เปิดได้ค่ะ ก็เป็นพวกอาหารต่างๆค่ะ ตู้นี้ก็เปิดได้นะคะ ก็จะมีเป็นถ้วยแก้วน้ำแล้วก็เป็นจานนะคะ จาน2ใบ อันนี้เป็นถ้วยแล้วก็เหยือกน้ำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องของนอนของโรด้านะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะก็จะมี ตุ๊กตากระรอกนะคะ ก็จะมีทีวีก็เปิดได้ค่ะ แล้วก็จะมีกรอบรูปนะคะ นี่ค่ะกรอบรูป ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเราลืมเลย นี่คือพรมเช็ดเท้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู ห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นชักโครกเหมือนเดิมนะคะ เปิดได้เหมือนเดิมเลย นี่คือม่านก็เหมือนเดิมนะ เปิดได้ไม่มีอะไรมากค่ะ นี่คือ เชลลังหน้าละมั้งนะน่าจะเป็นเชลลังหน้านะคะ ก็นี้นะคะก็เป็น แป้งสีฟันกับยาสีฟันนะคะ เราจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย <laughs> นี่เป็น เรายังใส่ชุดนอนอยู่เลย น่าเห็นนะเนี่ยชุดนอน อันนี้เป็น ฝักบัวแล้วก็เป็นสบู่ค่ะ รีบมารีวิวนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น ตะกร้าใส่ผ้าค่ะเหมือนเดิมแล้วก็เป็นชักเครื่องซักผ้าเหมือนเดิมนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของคนรับใช้นะคะก็จะเป็นกาวที่มาตกแต่งค่ะ เป็นของนะคะเป็น หนังสือ นี่ทำเป็นโต๊ะเลยนะสองอันเนี้ยค่ะเป็นโต๊ะก็เป็นลูกปัดนะคะนี่คือเตียงนอนของคนรับใช้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวให้ดูก็ได้นะกล่องเนี่ยในกล่องก็มีของอยู่นะขอโทษด้วยนะคะ เป็นของตกแต่งค่ะต่างๆนะคะ โอเคค่ะมีแค่นี้แหละ นี่ก็มีลืมไป ขี้ลืมนิดหนึ่งนะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เราต้องรีบรีวิวนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มแล้วเนี่ย เราเคยรีวิวนะคะเราเคยรีวิวช้าจนมันเต็มเลยก็เดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของจินนี่นะคะก็จะเป็นหมอนตุ๊กตา2ตัวแล้วก็เป็นนี่ค่ะเตียงนอนแล้วก็จะเป็นนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูห้องต่อไปกันเลยค่ะส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของเด็กๆ3คนเลยนะมันนอนได้เลยนะ เป็นหมอน2หมอนแล้วก็จะเป็นตุ๊กตา1ตัวนะคะ นี่คือกระเป๋าแล้วก็เป็นโคมไฟจิ๋วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูร้านกันเลยค่ะนี่ค่ะเป็นส่วนของร้านเลยนะคะก็จะเป็นโต๊ะนะคะโต๊ะทานเค้กอะไรพวกนี้ค่ะ นี่เป็นตุ๊กตาตกแต่งก็เป็นกรอบรูป2กรอบรูปเลยนะคะเป็น กระถางดอกไม้นะคะเป็นป้ายโฆษณา3ป้ายโฆษณา นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของห้องทำอาหารกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นส่วนของห้องทำอาหารนะคะทำอาหารนะคะ ทำอาหารก็แคบนิดหนึ่งแหละ นะแคบนิดหนึ่งนะคะอันนี้คือโทรศัพท์นะคะ นี่คือจานนะคะเป็นกล่องนะแต่ไม่ได้ใส่อะไรเลยอันนี้เป็นกระถางดอกไม้แล้วก็เป็นของตกแต่งนะคะ ทำเป็นหม้อที่จริงนะเนี่ยทำเป็นหม้อเนี่ย หม้อนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้อบนะคะเปิดได้นะคะ เป็นพิซซ่าอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็น เครื่องครัวนะคะก็จะเป็น เตาแก๊สนะคะเป็นเครื่องปั่น อันนี้ก็เป็นที่จริงมันมีพิซซ่านะแต่ว่าเราดึงออกไปแล้วล่ะเก่าแล้วแหละเนี่ย เตาอบ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นแต่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ อันนี้คือพัดลมนะคะ พัดลม โอเคค่ะ โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเราขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย